สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เอส คิว วัน นะคะ Eveandboy เอส คิว วัน คือ Underground นั่นเองตึก เอส คิว วัน นะคะ ชั้นล่างเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้สินค้าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างที่นี่ แล้วก็อยู่ตรงไหนนะคะ ของ LAMOCHA ไปดูกันดีกว่า
พามาชมงานลูกค้าบ่นว่านะพี่เกอร์ลองดูกันวันนี้นะคะมา survey ให้ นี่พอเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงมาเลยนะคะเลี้ยวตรงนี้เลย เลี้ยวขวาต่อสังเกตสวิตช์แทน เดินมาปุ๊บอาหารการเย่ อาหารการเย่ที่อยู่ด้านหลังบูธการเย่นะคะตรงซันแคร์นี่เลย นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เซรั่มเอโกมิราเคิลเฟสไอแล้วก็ sunscreen นะคะ Smooth Milk นี้ก็มี
哦哦哦，那啥，
นี่อยู่ตรงซันแคร์นะคะสำหรับ
我买了两个，然后我想着你要要就给你一个，我留一个；你要不要我就留两个。
หลายคนที่หาสินค้าไม่เจอก็ ลองสังเกตป้ายดูนี่โซนสกินแคร์เนาะแล้วก็ป้ายซันแคร์สีส้มๆนี้อยู่ด้านหลังการนิเย่นั่นเอง
一百九，哎，我给你，等一下我看一眼啊。
ก็จะวางอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
嗯，
แล้วก็อันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
对对对，那你要一个？
โอเค อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะคะ